สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสองมื้อสามมื้อผู้ใดหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ได้ไปหยิบซื้อเด้อเพื่อถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะเนาะ เฮ้ยแม่เพ็ญก็ซื้อไว้แล้วค่ะ แต่ว่าจะถืกบ่น้อ <laughs> อยากถืกนำเพิ่นก็บ่ถืกจักเทื่อรางวัลที่หนึ่งนี่นะจักไปอยู่ไสอยู่แจใดอยู่มุมใดเนาะค่ะ เอาเป็นจั่งใดเด้อค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ เอฟ ซี มีผู้ใดมาแน่เนาะลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยก็เข้าดีเนาะส่วนลาวพัฒนาเข้าแค่ของพี่ประหัตเจ้าเดียวเลยเนาะข้าวของพี่ประหัตแค่เจ้าเดียวค่ะแม่เพ็ญก็ได้อยู่หน่อยนึงของพี่ประหัตนั่นแหละเนาะแต่ว่าซื้อหลายเจ้าลงทุนหลายค่ะก็เลยบ่ได้กำไรซ้ำ <laughs> ซื้อของพี่ประหัตในเดียวนึงเนาะ บ่ได้กำไรซ้ำจ่อย ดีใจถูกแต่ว่าก็ได้ขึ้นได้ทุนคืนอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้กำไรค่ะ เพราะว่าซื้อหลายเจ้าซื้อของตาปากน้ำโพแน่ซื้อของอัน เซียนศรีสะเกษแน่เนาะแล้วก็ซื้อของพี่ประหัตเนาะเพิ่นซื้อแต่ตัวจับคู่บ่ได้รูดเนาะของเซียนศรีสะเกษก็เข้าที่ตัววิ่งตัวรูดห้าเนาะ ของอ่าของ พี่ประหัตวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะแต่มาที่ศูนย์เนาะค่ะก็คือศูนย์แปดแม่เพ็ญก็ว่าอยู่แม่เพ็ญก็มักศูนย์เมื่อวานนี้เนาะ มักศูนย์ แต่ว่าบ่มักได้ศูนย์แปดเนาะไปซื้อนำพี่ประหัตซื่อๆเอาศูนย์สาม ศูนย์ห้าคือเก่าค่ะ เอาหน่อยๆนึงเนาะเอาของพี่ประหัตพอได้ทุนคืนค่ะลองทุนค่ะ ตัวอื่นเน้นหลายค่ะบ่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 เข้าซ้ำเนาะ <laughs> เน้นตัวอื่นหลายบ่เข้าซ้ำค่ะ วันนี้ค่ะจะมา เอาแนวทางของเอาแนวทางฮานอยเนาะของแม่ริ้วของตาไสว ของตาปากน้ำโพเนาะของอาจารย์ไสวของตาปากน้ำโพ แล้วก็ มีรัฐบาลไทยมาฝากมาตอนด้วยเนาะค่ะรัฐบาลไทยของ แม่ริ้วเนาะมาเบิ่งค่ะงวดแรกของเพิ่นว่าจะได้ตัวใดเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะสรุปว่ามีอาจารย์ใดให้มากแน่เนาะรัฐบาลไทยอีกคลิปนึงเด้อเนาะถ้าเบิ่งว่าคลิปมีของแม่ริ้วมีของอ อ่า อ่าของอาอหนุ่มกาฬสินธุ์เนาะหรือว่าอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แล้วก็ของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ของตาปากน้ำโพเนาะเพราะว่าของทุกอาจารย์ได้ลงให้ไปหมดแล้วแต่แม่เพ็ญจะมาทวนคืนเนาะจะมาสรุปคืนว่าใกล้วันหวยออกแล้วจะมีอาจารย์ไหนเปลี่ยนแปลงบ่เนาะถ้าว่ามีเปลี่ยนแปลงก็แม่เพ็ญจะเพิ่มเติมให้ตืมเนาะ ค่ะเอาเว้าลายใหญ่ห่างเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะช่องน้องคำแพง channel แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาแม่นๆเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดติดตามช่องน้องคำแพง channel แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ฝากค่ะ ฝากอุดหนุนครีมแคลเซียมเซรั่มกันแดดเนาะค่ะ ก็ผู้ใดจะสั่งจองมาได้ก็สั่งจองค่ะ ช่วงนี้จัดโปรโตลมหนาวเนาะ ราคาก็จะลดแน่หน่อยนึงเนาะ บ่ลดหลายก็ลดหลายเฮาก็บ่ได้ค่าส่งค่ะ <laughs> ลดแน่หน่อยนึงค่ะเนาะ เอาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะแม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆเซียนทุกอาจารย์เนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญทุกทุกมื้อเนาะ แล้วก็ขอกำลังใจให้ทุกทุกเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อเนาะ ผู้ใดหมาน ผู้ใด อ่า ได้กำไรแน่ก็แบ่งปันน้ำใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์ด้วยเด้อเนาะ ถือกับอาจารย์ใดก็แบ่งให้กับอาจารย์นั่นเนาะก็เพื่อเป็นน้ำใจบ่แม่นแม่เพ็ญเรียกร้องเด้อค่ะแม่เพ็ญก็อยากอยากอยากให้กำลังใจเนาะ อยากให้ เอฟ ซี ให้กำลังใจทั้งทุกๆอาจารย์แม่เพ็ญได้แม่เพ็ญก็จะให้ด้วยเนาะ แต่ว่าของแม่เพ็ญน่ะ ขอแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะเนาะ ของแม่เพ็ญบ่บ่ขออย่างหลายขอแค่ยอดไลค์ยอดแชร์พอค่ะ ฝากด้วยเด้อเนาะ ฝากด้วยจ้า ไปค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ หลังจาก อ่า ได้ฮานอยของแม่ริ้ว อาจารย์ไสวตาปากน้ำโพเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปเบิ่งถาของพี่ประหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชแล้วก็โกสี่ศูนย์ด้วยเนาะ เมื่อวานนี้ผู้ใดมาแน่ดีใจนำเด้อค่ะเนาะ เอาเมื่อวานนี้ฮานอยของแม่ริ้วก็เข้าคือเก่าเนาะ วันนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกบ่ค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี แนวทางค่ะ แนวทาง เมื่อวานนี้เนาะ ของเมื่อวานนี้ก่อนเนาะ แม่ริ้วเข้าที่แปดห้านอยพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี แปดหกเนาะ เข้าสองน้อยคือเก่าเนาะของเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ห้าเจ็ด แล้วก็มานำกันเนาะค่ะ ตัวประกบของเพิ่นมานำกันค่ะ สามมาอยู่เนาะ แต่ว่าบ่มีหนึ่งกับศูนย์เนาะ นี่ค่ะ เลขออกสามศูนย์สามหนึ่งค่ะ ตัวประกบเนาะ ของแม่ริ้วเข้าสองน้อย ของตาปากน้ำโพสองกับห้าตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่ห้าเนาะ จับคู่เขาน้อยหนึ่งค่ะ ก็คือน้อยพิเศษค่ะ มาแต่ใส่นอนตื่นบอกมึงหัวหยึกหัวหยองมาหืม หืม หืมกำแพงแกงส้ม มันนอนตื่น <laughs> ไปเลยเอาไปหาพี่ฝนอยู่ข้างนอกไป หาพี่ฝนเด้อ พี่ฝนอยู่ข้างนอกเด้อ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพเข้าน้อยหนึ่งเนาะค่ะน้อยรวมน้อยพิเศษจับคู่บ่เข้าค่ะ แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดเข้าเนาะน้อยพิเศษเข้าสามน้อยปกติเข้าเจ็ดเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาทั้งสองตัวเนาะ แปดกับเจ็ดมาหมดเลยสี่บ่มาเนาะค่ะ สูตรตัวเดียวสี่บ่มาค่ะนี่ค่ะแต่เพ่นจับคู่ให้ค่ะแปดห้าแต่ว่าบ่จับเนาะจับแค่เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหกถ้าแม่เพ่นจับใส่ก็จะเป็นแปดห้าแปดหกแต่ว่าแม่เพ่นจับหลายคู่ก็ย่าน เอฟ ซี จะไล่ตาเนาะ ก็เลยจับแค่นี้ให้ก็เขาแค่น้อยเดียวเนาะอันตัวจับคู่เข้าแค่น้อยเดียว ถ้าตัวประกบมาประกบใส่ก็จะมี แปดห้าแปดหกเนาะค่ะก็จะเข้าทั้งสามน้อยเลยเนาะนี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะส่วนของแม่ริ้วค่ะแม่ริ้วลาวพัฒนาเมื่อวานนี้สองกับหกหลุดไปแล้วเนาะค่ะหลุดไปแล้วค่ะของแม่ริ้วค่ะบอเขาเนาะ ลาวพัฒนาของแม่ริ้วหลุดแล้วเด้อค่ะน้องงวดนี้หนึ่งหนึ่งงวดแล้วเนาะ เบิ่งน้ำกันค่ะ ของเพิ่นจะ เข้าหรือจะหลุดต่อเนาะงวดต่อไปเบิ่งค่ะเขาเบิ่งพิจารณากันดีๆเด้อค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพลาวพัฒนาเก้ากับสองบอมานะคะเมื่อวานนี้สองกับเก้าไม่เข้าค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวลาวพัฒนาสามกับหนึ่งกับบอเขาคือกันเนาะ ของเซียนศรีสะเกษห้ากับสองก็มาที่ห้าเนาะจับคู่บ่เข้าค่ะ เพราะว่าเลขออกเบิ่นห้าห้าเพิ่นให้ห้าหกเนาะ นี่ค่ะ บ่เข้าค่ะ ส่วนของ วันนี้ค่ะ วันนี้ฮานอยวันที่ยี่สิบแปดได้มาแล้วเนาะ ฮานอยวันที่ยี่สิบแปดของแม่ริ้วค่ะ ให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะ สามกับห้าเนาะวันนี้วิ่งลูดบนล่างสามกับห้าจับคู่สามหนึ่งห้าหนึ่ง เจ็ดสามแปดสามเก้าสามเก้าหนึ่งเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าแล้วก็เจ็ด อ่าเก้าเจ็ดเนาะ เนี่ยค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะของแม่ริ้ว วิ่งรูดบนล่างสามกับห้าจับคู่สามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสามแปดสามเก้าสาม เก้าหนึ่งเจ็ดสามอ่าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดห้า โอ้เก้าห้าเก้าเจ็ดเนาะโอ้ยเว้ากะผิดลงหน้าลงหลังอยู่ ขอโทษหลายๆ เอาได้ของแม่ริ้วแล้วมาต่อของ อาจารย์ไสววันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะ สูตรสองตัวได้มาเจ็ดกับหกสูตรตัวเดียวได้มาเจ็ดเด้อค่ะ ถ้าตัวตัววิ่งตัวลูดอาจารย์ไสวมาแบบนี้เลขจะ มักมาเบิ่นเด้อค่ะนี่ถ้ามันมาชนกันแบบนี้ค่ะ ระวังเบิ่นค่ะ เนาะ ระวังเบิ้ลเด้อมื้อแลงเนาะฮานอยเนาะมาแน่นอนค่ะเบิ้ล ส่วนตัวประกบค่ะมีสี่สามศูนย์หนึ่งห้าเนาะสี่สามศูนย์หนึ่งห้าค่ะ อาจารย์ไสวมักมื้อนี้กับเพิ่นมักอ่าสามกับสี่เนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นมักสามกับสี่แม่เพ็ญบ่ได้วงกลมให้ค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวมักสามกับสี่เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นมักตัวเพิ่นมักเพิ่นก็เลยจับคู่มาให้ค่ะสามสี่ สามหกสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็สี่สี่เนาะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้ค่ะ วิ่งลูดสูตรสองตัวได้มาเจ็ดกับหกสูตรตัวเดียวก็ได้มาเจ็ดเนาะตัวประกบก็มีสี่สามศูนย์หนึ่งห้า อ่า อาจารย์ไสวจับคู่มาให้มื้อนี้ห้าคู่เนาะโอ้หกคู่คือเก่าค่ะ ก็คือสามสี่สามหกสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็สี่สี่ค่ะ เนาะวันนี้อาจารย์ไสวมักสามกับสี่เด้อค่ะเนาะ อย่าลืมว่าตัวประกบและวิ่งลูดจะชอบมาด้วยกันนะคะ ของอาจารย์ไสวนะอย่าลืมเด้อเนาะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ของแม่ริ้วแล้วก็อาจารย์ไสวนะคะ แคปหน้าจอเอาแล้วจะพา เอฟ ซี ไปต่อที่ฮานอยของตาปากน้ำโพกันเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของแม่ริ้วแล้วก็อาจารย์ไสวค่ะ ได้แล้วค่ะไปต่อค่ะ แนวทางเนาะฮานอยวันนี้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษให้มาลูดสี่กับเจ็ดจับคู่สี่หกสี่เก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า นอยปกติรูดหนึ่งกับสี่จับคู่ให้หนึ่งเก้าหนึ่งสองสี่เก้าสี่สอง นอย วี ไอ พี รูดสามกับหกจับคู่สามสามสามหกหกสามแล้วก็หกหกค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดนอยพิเศษสี่กับเจ็ดจับคู่สี่หกสี่เก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะ นอยปกติ รูดหนึ่งกับสี่จับคู่หนึ่งเก้าหนึ่งสองสี่เก้าสี่สองนอย วี ไอ พี รูดสามกับหกจับคู่สามสามสามหกหกสามแล้วก็หกหกค่ะ ได้แล้วค่ะ มาต่อฮานอยรวมของตาปากน้ำโพค่ะ วันนี้ฮานอยรวมของตาปากน้ำอะไรคะ อะไร ตา ตา มันคืออะไรนั่น ไม้ตะเกียบ เกียบ ไหนเลขจะออกตัวไหน ชี้หน่อย เออไม่เอา ไม่เอา สายหัววุ่นวุ่นงึดหลาย มา
ไปไหนมา
ฮานอยรวมเนาะฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดหกกับเก้าจับคู่หกสองหกสามหกเจ็ดหกเก้า เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดหกกับเก้าจับคู่หกสองหกสามหกเจ็ดหกเก้า เก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ด เก้าสี่เนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วมาแคปหน้าจอเอานำกันเด้อค่ะแนวทางฮานอยแยกและฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะนี่ค่ะ แคปหน้าจอแล้วค่ะแม่เพนจะพา เอฟ ซี ไป เบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยของแม่ลิ้วเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งรัฐบาลไทยของแม่ลิ้วค่ะ ว่าจะได้ตัวใดมาเนาะ ว่าตรงใจ เอฟ ซี บ่เนาะเอาแคปหน้าจอฮานอยแล้วไปต่อค่ะ นี่ค่ะ ตรงใจเด้อเนาะตรงใจ เอฟ ซี บ่เนาะรัฐบาลไทยนี่ค่ะ รัฐบาลไทยของแม่ลิ้วงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกเนาะ แม่ลิ้วให้มาค่ะวิ่งลูดบนล่างค่ะ ศูนย์กับสามเนาะแม่ลิ้วให้มาวิ่งลูดศูนย์กับสามบนล่างเด้อรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกเนาะ จับคู่มาให้ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า สามหกแล้วก็สามเก้าค่ะ หาคู่แค่นี้เองเนาะ กลับด้วยบนล่างเพิ่นว่าเนาะนี่ค่ะ รัฐบาลไทยของแม่ลิ้วงวดแรกค่ะงวดแรกค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะมาทดลองกันค่ะมาเบิ่งนำกันเนาะ มีคู่ใดถูกใจ เอฟ ซี บ่ค่ะนี่ถ้ามีคอมเมนต์มาบอกได้เด้อแม่เพ็ญจะตามด้วย นี่ค่ะ วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสามเนาะจับคู่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสามหกแล้วก็สามเก้าค่ะ ตามนี้ค่ะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะรัฐบาลไทยของแม่ลิ้วเนาะเพราะว่าตัวเลขเพิ่นฮานอยเพิ่นให้มากกับเขาดีดีเนาะ เขาทุกมือค่ะ เอาได้แล้วค่ะทำอะไรคำแพง หืม หัวยุ่งหัวฟูอยู่ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมนอนเพิ่งตื่นใช่ไหม ว้ายหุยสกปรกมากเลย เธอกินอะไร <laughs> หมา เอาโอ้ตายตายตายหมาหน่อยเอ้ย อืม คลิปนี้ก็แม่เพ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องวันนี้เฮงๆ ปังๆรวยๆเด้อเนาะ แตกบนแตกล่างแตกสามน้อยเลยเด้อเนาะ ทุกคนจะได้มีกำลังใจเนาะ มีทุนไปต่อที่รัฐบาลไทยกันเนาะค่ะ วันนี้ วันดี วันอังคารเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนโชคหมานค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อค่ะ แต่ละท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นลูกหลานบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเย็นหนาวเย็นก็ให้รักษาสุขภาพแน่ค่ะ อย่าลืมเข้าไปสั่งได้ค่ะตำไทยตำลาวที่บ้านหมวยรวยทรัพย์ของเฮานะคะ อะไร
ถือให้นั้น
ตัวไหนชี้ให้หน่อย ตัวไหนหึซี่ซี่ซี่เลขหกค่ะ เจ็ดไม่ใช่เจ็ดเก้าอันนั้น ถูกไหม ถูก ถูกไหม
ถูกตลอด
จ้อย ตัวไหนตัวไหน เมื่อกี้ชี้ตัวไหน ชี้เลขหกกับเลขเก้าหกเก้าเนาะ สุดท้ายก็
ใจ
ใจ
นี่ใจ
ใจใจเออ เอา
นี่ที่
ฮะ
อืม
ฮะ
ใจ
จ่อย
สี่
โอ้ยจักเว้าหยังล่ะคำแพงเอ้ยบ่เป็นเรื่องบ่เป็นราวหยัง
สี่สี่ตัว
เออจีโตเออสี่หกหก โอ้ยจักมีหยังล่ะ โอเคค่ะคำแพงแกงส้มมั่วเกินไปแล้วนี่ สีมั่วเกินไปแล้วเออเอาตัวไหนรัฐบาลไทยถูกถูกเอาบอกบอกแม่ แม่จะได้ เออนี่ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหมโอ้ยมั่วเกินไปแล้ว จับอันใดก็บ่ได้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าก่อน จ้าสวยๆ จ้าสวยๆ ยิ้มหวานด้วย เเอา
Line in.
เอ้า